โอ้ปลายังมา สวัสดีครับ วันนี้ผมหนุ่มบ้านนาจะพามาลุยหาปลาตกคักในนานี่นะครับ <laughs> ดูน้ำน้ำยังมากเลยดิทำไมจะวิดแห่งหมดวันเลยวันนี้ไปดูนะ ไปดูครับ ผมจะเอาปลามาให้ดูดูดูเห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะ เออมันมีคนพัดได้เลย เดี๋ยวเราคอยดูนะครับ เอาคู่มา ทำการวิดน้ำ ไปดูไปดู จะเหนื่อยแค่ไหน ใครจะไปรู้ น้ำยังมากเว้ย หาชกปลาหน้าเขาไปดิ นู่นละไปนู่นละ แบบยืนนู่น เอาละครับ ตอนนี้ผมกั้น กั้นไม่ให้น้ำมันไหลมาฝั่งนี้ ดู กั้น ง่ายมากแค่กั้นกันเหนื่อยแล้ว ตอนวิทย์จะเหนื่อยขนาดไหน ไปดูจะได้ปลาจาก ตัวสองตัวไหม ดูกัน เออหาเรื่องเหนื่อย วันวันพันก็เรื่องเขาว่า ตรงนี้มันลึกมากเลย มันวิดน้ำออกจากฟ้า อ๋อ ลุย นะครับ เดี๋ยวคอยมาชมตอนน้ำแห้งกันด้วยครับ เดี๋ยว สต็อปก่อนเหนื่อยตอนนี้คอยไปดูตอนน้ำแห้งเลยทีเดียวนะครับ โอเค
เขื่อนแตก เอาทำไมน้ำมันทะลักมางั้นล่ะ
เร็ว
เอาเอาอะไรล่ะ
ไม่ไม่ไม่
อะ
เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ย อีก โอ้ย มันใหญ่ไป
อุ้ย
จะโยนก็ไม่ดูเนาะเว้ย
โหลด <laughs> แต่ก็โยนยังไง <laughs> อุ้ย ยาบาดแขน
นี่ไปชนเป็นหมอใหญ่โอ๊ย นี่ครับตัวเหลือตัวหนึ่ง <laughs> หนึ่งโตเอาทิ้งไปอ่ะ ปลาหมอปลาหมอโอ้
เออ
หลุดจะหลุดนี่ เฮ้ยเฮ้ย นี่เนี่ยเดี๋ยวหนึ่งหาง ไปต่อไปต่อ เดินไปเช็ค นะครับ น้ำจะแห้งแล้วครับผม ผมได้ยินเสียงปลาอยู่ในนี้ดัน ผมดักไว้เดี๋ยวพาไปดู น้ำแห้งแล้วได้เวลาจับปลาแล้วครับ นี่มีมีปลาอยู่ในนี้ด้วยเห็นไหมครับปลาตัวหนึ่งปลาขาวครับ ปลาขาวหน่อย นี่ ยูฮู ไป เดี๋ยวผมจะวิดอีกจะแป๊บหนึ่ง จะได้ลุยจับปลากันต่อครับ อ่ะลุยได้เวลาจับปลาเดี๋ยวครับ ไม่คือมันหยับหยับ <laughs> ปิดน้ำกันหมดแล้วที่ไหนฟรีได้ไหมเนี่ย เอ๊ะปลายังไม่เห็นเห็นตัวปลาเลยครับ มีแต่เขาหลอบเขาใส่ตัวนึง เออเอาเนาะ ไหนอะตัวปลา <laughs> ไม่เห็นครับไม่เห็น เหนื่อยฟรีเหนื่อยฟรีมัน เห็นแต่หอยเลย เห็นแต่หอยครับ หอยก็เอา หอยได้ตัวเดียวเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังไง ปลาหมอน้อยครับ โอ้โอ้ปักมือ ยังไงตัวใหญ่ก็มี มันจะหลุด ไม่มีแต่ปลาหมอ อยากนั่งเลยนะอะไร ฮะ เมื่อยหลังเลย ก็มึงยังเมื่อยหลังเลย นี่ครับ วิถีชีวิตบ้านนาแบบนี้แหละครับหาอยู่หากินตามธรรมชาติ หาอะไรที่กินได้กินอะไรที่หาได้ เออ แต่กว่าจะได้เหนื่อยครับเด้อแต่ผมจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับ หนุ่มบ้านนาหาไอ้ก็ไม่ปะ ปะอยู่แต่ปะหน่อยปะไม่ได้ ฝากคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับว่าจะเอาแบบไหนดีหนุ่มบ้านนา
หา
พาลุยเลยหนุ่มบ้านนาหาไอก็ไม่ปะ <laughs> ภาษาโคราชแล้วครับหาไอก็ไม่ปะ
หาอะไรก็ไม่ปะแปลว่าหาอะไรก็ไม่เจอ เจอก็เจอหน่อยพอได้ชิม
หาอยู่หากิน กินพออยู่รอดไม่ได้อยู่เพื่อกินครับ
ไม่จูบนะ ไว้เลย
เชอรี่ เอาไปใส่ตำส้มแซ่บๆเลยครับพี่น้อง ปลามันจะหมุดคนหายนะมั้ง เออมันพุดอยู่ข้างนอกคุณอะ ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกแต่ข้างในนี่มันไม่มี <laughs> ตายเลยเหนื่อยตายเลย อีอีอี ทีมงานก็ไม่มี สมัครทีมงานด้วย หา อายก็ไม่ปะ เอื้อก็ดี ปลาเบอร์ เอ้ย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  จะไปมาแล้วเลยเขื่อนจะพังอีกแล้วครับ ช่วยด้วย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่มา
ไม่มีแล้ว
<laughs>
โอ้
โอ้ย โอ้ย
<laughs>
เขื่อนพังเขื่อนพังครับพี่น้องผมจะได้ปลาไปดิ เหนื่อยฟรีแล้วครับผม โอ้ตายเลย
<laughs> การน้ำกลับมาเท่าเดิมแล้ว <laughs>
จิบหาย เออ โอ้
ทำมาตั้งนาน
ทำมาจากงานเจ็บหลังเจ็บเอวหมด เสียเซนหมดเลยเนี่ย พอแล้วครับผม เอาปลาแค่นี้แหละแค่พอกินพอ เดี๋ยวไปคนอื่นเขาหาบ้าง เดี๋ยวเขาจะว่าเอียงหลบมากครับเอาแค่นี้แหละ นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ พอครับพออยู่พอกินก็พอแล้ว โอ้สองตัว เดี๋ยวบ้างเนาะเดี๋ยวมันจะเสื่อมแนวของเขา นี่แหละหนุ่มบ้านนาหาไอก็ไม่ปะเลยครับ
เต็มคืนแล้วอะน้ำ ตอนแรกวิดแห้งแล้ว
เขื่อนจรินทร์ นี่เขื่อนอะไร
เขื่อนหนุ่มบะ เอาพอยัง
นะ เดี๋ยวคัด อ่าแล้วผมพังเขื่อนให้เป็นเป็นเดิมกันครับปลาไม่ได้หากินได้ตามธรรมชาติโอกว่ากันครับ พังเขื่อนคอ อ่ะ อ๋อ นี่ มาเบิ้งมาเบิ้ง
ผลงานที่ทำมาครึ่งวัน
เอาแค่พอกิน นี่ นี่ครับเอาแค่พอกินพอพอได้ตำน้ำพริกครับพอได้ต้มหม้อปลาร้าครับ พอสำนี้พอได้ เดี๋ยวไป ลองไปงมหอยในท่อดู ในท่อมีหอยเชอรี่ ไปไปงมหอยสักนิดหนึ่งพอได้ไปต้มใส่ตำส้ม กินข้าวเที่ยง ไป เดี๋ยวไปดูหอยเชอรี่ในท่อ ตอนที่แรกว่าผมจกดูแล้ว เห็นมันมีตัวอยู่ เสียเวลาหมดเลยครับพี่น้อง ลงทุนปวดเอวปวดหลังตั้งนานศูนย์เปล่ากำลัง งมปลายังไม่ใหญ่อะไรเลยใส่เป็น อะไรครับเดี๋ยวพอกินพอพอ เยอะมากวะเดี๋ยวเขาจะลือ โอ้ หอยพอหน่อยหน่อย
เอาไปทำไมเว้ยมันหน่อยโพด
โอ้ สรุปแล้วมีแต่ตัวน้อยครับ มีแต่ตัวน้อยเว้ยพอแล้วอ่ะซ้ำนี่แหละ ไป
ต้องเอาไปดอกให้มันหน่อย
เอาไปเถอะไปใส่ตำส้ม นี่แหละเอาไปใส่ตำส้มหอยกับปลาต้มหมกปลาเนาะ ไป ไปตำส้มกินข้าวกับบ้านกันครับ เอาละครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแต่ใครชอบแบบนี้ครับฝากคอมเมนต์ได้ว่าจะเอาชื่อเปลี่ยนชื่อช่องเป็นหนุ่มบ้านนา หาไอ้ก็ไปปะเลยดีไหมครับฝากเลยครับ บ๊ายบาย